สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเซียน ห้า นาที Channel นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ ห้าสิบสี่ แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณผู้รับชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ผมก็จะ มาแนะนำนะครับ แนะนำวิธีการดูเหรียญแท้นะครับ วันนี้จะพาไปดูเหรียญ ปิดตาพัง พังพระกาฬนะครับ รุ่นสองปีสองห้าสี่เก้านะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็มีการจัดสร้างและก็ที่พบเจอก็คือมีสองบล็อกนะครับ คือ บล็อกทองคำแล้วก็บล็อกธรรมดานะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมามาแนะนำนะครับ สิ่งแรกนะครับ แนะนำวิธีการดูเหรียญ เหรียญแท้ว่าหลักการพิจารณาเหรียญแท้ ต้องดูอย่างไรบ้างนะครับ อย่างที่สองก็จะมาแนะนำวิธีการแยกบล็อกนะครับว่า ลักษณะของ อ ที่เรียกว่าบล็อกทองคำเป็นอย่างไร แล้วก็ บล็อกธรรมดาเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามรับชมได้เลยนะครับ สำหรับหลักการพิจารณาเหรียญ ปิดตาพังพระกาฬนะครับ รุ่นสองนะครับ ปีสี่เก้านะครับ ในการหลักการดูนะครับ ในส่วนของเหรียญด้านหน้านะครับ บล็อกที่พบเจอนะครับของรุ่น รุ่นนี้นะครับ จะมีสองบล็อกด้วยกันคือบล็อกทองคำนะครับ แล้วก็บล็อกธรรมดานะครับ หลักการแยกแยะว่าอันนี้เป็นบล็อกทองคำหรือบล็อกธรรมดาให้มาดูที่ ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือตรงตัวยันนะครับ ตรงตัวยันบริเวณนี้นะครับ บริเวณหัวเข่านะครับ บริเวณหัวเข่าด้านซ้ายมือนะครับ ตรง เท้าเนี่ยนะครับ ตัวยันนะครับ ให้สังเกตตัวยันนะครับ ถ้าลักษณะตัวยัน ติดกับ หัวเข่านะครับ หรือว่าประชิดนะครับ ใกล้ๆหัวเข่านะครับ แบบนี้จะเรียกว่าบล็อกทองคำครับ แต่ ถ้าตัวยันนะครับ ยันตัวนี้ครับ ไม่ติดกับหัวเข่าหรือว่าเลยขึ้นไปนะครับ อันนี้จะเรียกว่าบล็อกธรรมดานะครับ หลักการพิจารณาจะมีแยกบล็อกจะประมาณนี้นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้หลักการพิจารณาในส่วนของด้านหน้านะครับ ให้เราพิจารณาในส่วนของ ความคมชัดนะครับ ความคมชัดของตัวยันนะครับ พื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญลักษณะพื้นเหรียญเป็นเหรียญที่ เรียบตึงนะครับ มีมีรัศมีนะครับ สาดจากด้าน ด้านข้างเข้าไปถึงองค์พระนะครับ รัศมีเสี้ยนเขาเรียกว่าเส้นขนแมวนะครับ สาดเข้าไปนะครับ ตรงจุดพญานาคนะครับ ความคมชัดนะครับ ของพญานาคนะครับ มีความคมชัดนะครับ สำหรับด้านหน้าเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะมีตอกโค้ดเลขสองไทยนะครับ ผมซูมนะครับ โค้ดเลขสองไทยตอกไปที่ โค้ดเลขสองไทยกับโค้ดดอกไม้นะครับ จดจำโค้ดให้แม่นด้วยนะครับ ตอกโค้ดเลขสองไทย แล้วก็ตอกโค้ดดอกไม้นะครับสองโค้ด ในเหรียญนะครับ หลักการพิจารณาเหรียญด้านหน้านะครับ ทวนนะครับ ความคมชัดนะครับหนึ่งความคมชัดสอง ลักษณะของ เส้นขนแมวนะครับ ตามพื้นเหรียญนะครับ เส้นขนแมวที่สาดตามพื้นเหรียญนะครับจำให้แม่นนะครับ ลักษณะโค้ดที่ตอกจะมีสองโค้ดคือโค้ดเลขสองไทยกับโค้ด ดอกไม้นะครับ ตอกตอกเหรียญนะครับ ลักษณะของ องค์พระแล้วก็พญานาคมีความคมชัดนะครับ ตัวยันนะครับ ยันรอบๆขอบเหรียญนะครับ จะเป็นแท่งเลยนะครับ คมคมชัดสวยงามมากๆนะครับ จะให้พิจารณาจดจำเหรียญแท้ให้แม่นนะครับ จุดพิจารณาด้านหน้าก็จะมีเนี่ยเดี๋ยวผม จะแนะนำวิธีการดูด้านหลังนะครับ สำหรับหลักการพิจารณาด้านหลังเหรียญนะครับ คือในส่วนของด้านหลังเหรียญจะมีจุดจ่ายตังค์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะชี้จุดนะครับ ว่าจุดจ่ายตังค์อยู่ตรงไหนนะครับ อ่า สิ่งแรกในการพิจารณาด้านหลังเหรียญนะครับ อ่าให้เราสังเกต อ่าเหมือนเหมือนกับด้านหน้านะครับ ก็คือลักษณะของพื้นเหรียญนะครับ จะเป็นรัศมีเหล็กนะครับเออรัศมีทองแดงนะครับ สาดนะครับสาดจากขอบเข้าไปหาองค์พระนะครับ ซึ่งลักษณะการสาดแบบนี้เรียกว่าการปั๊มนะครับ เป็นเส้นๆสาดจากด้านข้างเข้าไปหา องค์พระนะครับ แล้วก็จดจำความคมชัดนะครับสำหรับจุดจ่ายตังค์นะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ให้เรามาดูที่ ตรง ขีดๆนะครับ ตรงบริเวณแท่งนะครับ แท่งฟันนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ บริเวณแท่งฟันนะครับผมวงกลมนะครับ แท่งฟันนะครับ จะมีลักษณะของ เป็นจุดๆนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ห้า อ่า ห้านะครับ อ่า จุดลักษณะจุด จุดที่ตรงฟันเนี่ยนะครับสำคัญมากนะครับ อ่า ให้สังเกตพิจารณาความคมชัดนะครับ อ่า ซึ่งลักษณะของจุดนี้นะครับ ของคมชัดของ ของที่จุดจุดนี้นะครับ จุดจุดตรงฟันเนี่ยนะครับ คือเหรียญก๊อปนะครับ จะไม่มี อ่า ลักษณะการก๊อปนะครับ ตรงเม็ดนะครับ เม็ด เม็ดตรงแท่งฟันนะครับ จะก๊อปไม่ค่อยติดนะครับ คือ คือลักษณะของความคมชัดการเรียงตัวนะครับ คือจะไม่สวยงามนะครับ บริเวณนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับ บริเวณนี้นับเลยนะครับ นับทุกองค์พระเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ องค์จตุคามนะ อ่า นับเลยนะครับว่า ลักษณะจดจำเหรียญแท้ให้แม่นนะครับ เหรียญ เหรียญก๊อปอ่ะ จะ จะก๊อปแล้วมันจะไม่เป็นเม็ด ไม่เรียงเม็ดสวยนะครับ อันนี้ก็คือ ลักษณะของเหรียญแท้จะต้องเรียง อ่า เรียงเม็ดที่สวยงามนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ อ่า นับแล้วจะเท่ากันหมดนะครับ อ่า ลักษณะของ อ่า นับจำนวนนะครับ เท่ากันหมดนะครับ จุดจ่ายตังจุดที่สองให้ไปดูที่ขอบเหรียญนะครับ เอ่อ ด้าน ขอบตัดนะครับ อ่า โทษที ดูที่บริเวณขอบตัดนะครับ ลักษณะการตัดขอบจะเป็นลักษณะของการตัดฉีกนะครับ ตัดแล้วก็ครึ่งหนึ่งนะครับ ตัดครึ่งนะครับ เขาเรียกว่าตัดฉีกนะครับ ตัดครึ่งหนึ่งนะครับ อ่า ลักษณะของขอบเหรียญที่รอยตัดนะครับ รอยตัดจะเป็นคล้ายๆกับ อ่า บางทีก็เรียกว่าเหรียญบาทนะครับ บางทีก็เรียกว่า อ่า อ่า ฝาขวดโค้กนะครับ ฝาขวด ฝาขวดโค้กที่เป็น อ่า เป็นเขี้ยวนะครับ อ่า หรือว่าเหรียญบาทก็ได้นะครับ ลักษณะของรอยตัดนะครับ ลักษณะของรอยตัดต้องจดจำให้แม่นนะครับ ตัดครึ่งนะครับ แต่ ลักษณะของตัวตัดเนี่ยเป็นลักษณะของเป็น เป็นฟันคล้ายๆเหรียญบาทนะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับ ต้องจดจำให้แม่นนะครับ รอยตัดนะครับ หนึ่งทวนนะครับ รอยตัด สอง อ่า จุดจุดบริเวณฟันนะครับ อ่า องค์จุด องค์นี้นะครับ อ่า นับเลยนะครับ อ่า จะต้องเรียง เรียงเม็ดสวย อ่า ไม่ คือของก๊อปอะ จะก๊อปไม่ติดนะครับ ก็ก๊อป ก๊อป แต่ว่า มันจะติดกันไปเลยนะครับ มันจะไม่ ไม่เรียงเม็ดนะครับ อ่า อันนี้คือจุดพิจารณานะครับ อันนี้ผมก็ซูมให้ดูนะครับว่า จุดจ่ายตังอยู่ด้านหลังนะครับ อ่า หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์กับผู้รับชมนะครับ ไว้เผื่อพบเจอในการเช่าหานะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็ อ่า ถือว่าได้ว่า เป็นรุ่นสองนะครับ อ่า จะสร้างเมื่อปีสี่เก้านะครับ ก็ อ่า รุ่นหลักๆปีรุ่นแรกนะครับ สองห้าสามสอง ก็คือ อ่า เป็นพระที่ไปไกลแล้วนะครับ รุ่นสองก็สามารถ อ่า ใช้แทนได้นะครับ ก็ ราคาก็ไม่ได้ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้ผู้รับชมนะครับ กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ